ยังไงลูก
โห
ยังไงคะลูก ยังไงคะลูกมา หนูนั่งเฝ้าแป๊บหนึ่งได้ไหมลูก
มานั่งใกล้ๆกัน
หนูนั่งรอแป๊บหนึ่งได้ไหม
นั่งใกล้ๆกัน
อ้าวหมูกูไปไหนหมดอะที่ไม่ไหม้อะ
บ้ามีที่ไหน
กูสาปิ้งไว้ที่ห้องมึงเนี่ยชัวร์เลย
บ้าหรอ บ้าเหรอ บ้าเหรอ คือจริงๆวันนี้ไปหาซื้อเสื้อมานะแต่แบบไม่มีไซส์ใช่เพราะว่า
เหรอ
มันมีแต่ตัวเล็กๆ
ไซส์ใหญ่เนี่ยตัวแบบไซส์ใหญ่สุด5มันก็เลยใส่ไม่ได้เบอร์5
ฉันอยากเอาแว่นตามาให้นางใส่แล้วจะเชิด
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะคะดิฉันมีของยองไป
มาก จริงเหรอ
เอามาก็คือกะว่าจะแบบให้ไอ้มายองกะยองอ่ะถ่ายกับหมูทะไงแต่ว่านางกลับบ้านไปแล้ว
หนูเชิดลูกเวลาหนูเจอกล้องหนูเชิดยังไงคะ
อ๋อชอบอ่ะมันน่ารัก
อ่ะหนูเชิดหนู
น่ารักเนาะ
ดูดิ
เจอกล้องหนูเชิด หนู
โอ้โห
เรานางคือแบบหน้าหยิ่งหยิ่งหน้านิ่งๆคือแบบมัน
นิ่งมาก เอาจริงบ้านตั้งแต่มา
ไส้นางอ่ะ
ยังไม่ได้ยินเสียงเห่าเลยอะ
ใช่ไม่เห่าเลยแล้วก็เป็นมิตรมาก
ยังไม่เห่า แล้ว
จริงๆ
แว่นไม่ตกมา
เออ เราดูดิคนนิ่งเฮ้ยจะไปหาน้องหมาที่ไหนที่เขาแบบน่ารักอย่างนี้ได้
ฉันก็ได้มายังไงก็ไม่รู้
เออเฮ้ยฉันว่ามันเป็นแบบว่าเหมือนแบบมันคู่กันนะ
ใช่ไหมคะลูกทำแล้วสิ
อ๋อ
ยังไงคะ
โอ้รักกันดีบุ้มรักกันดี
หนูยังไงลูก
ทำไมเขาเก่งวะทำไมลูกบ้านเราอ่ะนอนอไม่ได้อย่างนี้วะ
จริงเหรอ
ลูกบ้านดิฉันนี่ต้อง
รู้เธอไม่ได้อย่างนี้เหรอ
ไม่ลูกดิฉันต้องคือดิฉันต้องอ้อนวอนขอความรักจากลูก
ฉันก็จะแบบนี้นะเวลาฉันรักกันอ่ะ
โอ้ชอบอ่ะ
ฉันก็จะแบบนี้
ทำไมน่ารักมากเลย
บ้านนี้เขาทำกันอย่างนี้แล้วหนูก็ต้องจับบ่าใช่ไหมคะ
โอ้
รักไหมคะลูกมารักก่อนเนอะ
โอ้ดู
เรารักกันยังไงเรารักกันยังไงเวลาเรารักกันอะรักกันไหมคะรักไหมคะลูกรักไหม
โอ้ย ดูเขาดิ
<laughs> รักไหมคะรักมากไหม อ่ะรักมากไหมรักมากไหมรักมากไหมจุ๊บกันเร็ว รักมากก็ต้องทำยังไง รักมากทำยังไง
โอ้ มันน่ารักจริงๆเลยเว้ยเฮ้ย
อ่ะเร็วลูก
มาให้ขนมเป็นของรางวัล
ยังไงเธอเมื่อกี้มีคนถามเธอเยอะมากอีที่เธอเอามาให้ฉันอ่ะมันคืออะไรแล้วเธอไม่คิดจะขายบ้างหรือไง
ไม่คือไม่ได้ตั้งใจก็คือว่าอยากเอามาให้กินเฉยๆแต่ว่าเมื่อกี้เราอาจจะพังอยู่แล้วเนี่ย
หัน
พอเมื่อกี้ไล่อาจจะพังค่ะ
เออ
เดี๋ยวตอนนี้
หรอ
เนี่ยแฟนคลับหมูกระทะ
น้อง
FC หมูกระทะที่แจกฟรีค่ะที่หมูกระทะเต็มไปเลยขอซื้อค่ะเท่าไหร่คะ
น้องกำลังทยอยตอบนะรอแป๊บนึงนะคะทุกคน
เออดูดิ แถมแก้วด้วยใช่ไหมคะเท่าไหร่คะซื้อค่ะซื้อ
เฮ้ยคือจะบอกว่าเราไม่ได้ตั้งใจมาขายของนะแต่
เออ
ไงลูกมานั่งดีๆ
ว่า
แต่ว่ามัน
นั่งดีๆเนี่ยเจเจซื้อของมาฝากหนูเต็มเลยเห็นไหมเนี่ย
ใช่นี่มีที่นอนด้วยนะคะลูกสาว
ฮะ ยังไงที่นอนอยู่ไหน
อยู่นี่ค่ะพี่แนนเอาไปนั่งเรียบร้อยแล้วค่ะให้พี่แนนนั่งก่อนนะลูกนะ เพราะว่าอันนี้คือการต้อนรับแขกของน้องบูมนะคะ
คนแก่เจ็บตูด ใช่ค่ะดูการต้อนรับเราสิ
เสือ
เสื่อผืนหมอนใบที่แท้ทรู
ไม่เว้ย แล้วในบ้านคืออะไรรู้ป่ะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลย
เออ
เฮ้ยแต่ว่าเราอะคุยกับบูมไว้ก่อนที่เรามาถึงก่อนเราชอบมากเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ปะคือเราอะเป็นคนรักหมาอยู่แล้วแล้วเรายิ่งเห็นแบบเนี้ยยิ่งแบบ
ยังไง อืม
เรายิ่งรู้สึกดีที่น้องแม่งโคตรมีบุญเลยเว้ยที่ได้มาเจอบูมแล้วบูมบอกว่าคือแต่ก่อนเนี้ยบูมมาอยู่คอนโดเป็นหลักอยู่แล้วทีเนี้ยหมูกระทะทำคือแต่บูมมาซื้อที่นี่อยู่แล้วเพิ่งซื้อถูกปะ
ใช่ หนูเพิ่งซื้อ
แล้วบูมอ่ะก็คือเจอหมูกระทะแล้วก็เลยทำให้บูมอ่ะก็คือ
ต้องกลับบ้านทุกวัน
เราต้องปรับวิถีชีวิตเรานึกออกไหมการอยู่คอนโดซึ่งมันสะดวกสบายอยู่แล้วทุกคนก็รู้แต่ว่าทีเนี้ยต้องก็เลยต้องกลายมาแบบอยู่บ้านแบบเพราะว่าหมูกระทะจะได้มีพื้นที่นู่นเนี่ยเฮ้ยเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราเฮ้ยรู้สึกดีนะที่แบบน้องหมาตัวหนึ่งเว้ยที่เป็นหมาจรอ่ะได้มาอยู่อะไรแบบเนี้ยแม่งโคตรแบบโคตรดีอ่ะ
อยู่บ้าง เธอแล้วฉันไม่ได้เลี้ยงนางมาตั้งแต่เกิดนะนางอายุประมาณ3
ใช่
ปีแล้วนะจ๊ะทุกคนประมาณ2
เออ
ถึง 3 ปีแล้ว
แล้วตอนไปตรวจสุขภาพเขาแข็งแรงปะ
นั่นแหละเราก็เลยแบบรู้สึก
แข็งแรงดีเลยงง
คือรู้สึกดีใจมากกับหมูทะจริงๆเนาะ
เธอต้องเชิดหน้าเหรอเวลาเจอก็หน่อย
เพราะว่าเรายังพูดกับบูมเลยว่าเฮ้ยเราอ่ะเราเคยเนาะนอที่เราเคยไปทำบุญสถานน้องหมาเป็นพันๆตัวเหมือนกันซึ่ง
ใช่
อืม
ตอนที่เราไปอ่ะเราก็เอาอาหารเอาเงินเอาพัดลมตัวใหญ่ๆไปแบบเยอะแม่แล้วเราไปถูกชะตาน้องหมาตัวนึงอันนี้คือเราก็ไปยืนขอเขาประมาณ40 นาทีกลางแดดร้อนๆ
เออ
แต่เขาไม่ให้เขาไม่
เขาไม่ให้
แต่เขาเลี้ยงเป็นพันตัว
ให้
ใช
นะ
ซึ่ง่เขาเลี้ยงแต่เขาขอรับบริจาคซึ่งเขาไม่ให้เรา
เป็นพุทธเป็นแบบว่า
ไม่รู้คือ
เรียรายเงินปะวะอย่างนั้นน่ะ
ไม่เราไม่รู้แต่ว่าคือณจุดนั้นคือเราอยากให้น้องหมาเราอยากให้น้องหมาตัวหนึ่งมีชีวิตที่
เราเสียความรู้สึกนะ
ที่ดีขึ้น
ดีขึ้นเพราะบ้านเราเลี้ยงหมาเราเลี้ยงหมา5 ตัวแล้วเราก็ดูแลทั้งเรื่องสุขภาพที่อยู่อาศัยให้อยู่ห้องแอร์พาไปทำกิจกรรมทุกอย่างเราก็อธิบายเขาเลยว่า1 2 3 4 5บ้านเราทำแบบหมาบ้านเราทำอะไรบ้าง
แล้วเราก็เปิด กล้องวงจรปิดให้ดู
ใช่เปิดกล้องวงจรปิดด้วยว่าหมาบ้านเราอยู่กันแบบนี้ปรากฏว่าเขาไม่ให้เราคือเราแบบแอบเสียใจแบบสุดๆเลยนะเพราะเรารู้สึกว่าหมาตัวหนึ่งเว้ยมันควรจะมีชีวิตที่ดี
อืม
ใช
ขึ้นกว่านี้ได้
่
เจ๊
อะ
ทำไม
ไปปักหมุดก่อนเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่เอาอย่าไปปักหมุดเขาเลย
เข้าไป
อย่าเลยอย่าเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เป็นไรแต่ว่าอันนั้นคือเป็นความรู้สึกของเราเฉยๆแต่ว่ากับคนอื่นที่เคยเจอ
ไม่ใช่ปักหมุดสถานที่ที่เธอไปบริจาคปักหมุด
นั่นแหละฉันไม่อยากปักอ๋อ
ไลน์แอดเธอ
นึกว่าเธอจะให้ฉันนึก
อีเจ
ก็มัวแต่เมาส์มอย
ว่าเธอจะให้ฉันบอกทุกคนว่าฉันไปทำบุญที่ไหนไม่เอาอ่ะเดี๋ยวไปอะไรมีปัญหาอะไรเงี้ย
ฉันบอกว่าเธอหมดแต่เมาส์มอยคนอื่นอยากรู้แล้วที่เธอเอามาให้ฉันมันคืออะไร
เออเออเออก็คือแค่
เออเอาของมาให้แต่หลานไม่เคยเอาของมาให้ฉันคือชามาก
ไม่ไอเรื่องของเรื่องที่บูมได้กินดีท็อกเพราะอะไรเพราะหมูกระทะเนอะเว้ยเพราะฉันต้องการแบบซื้อแบบขนมมาให้หมูกระทะแบบที่นอนอะไรอย่างเงี้ยแกก็เลยได้อะไรอย่างงี้ก็คือแบบเล่าให้ฟังเฉยๆว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่แบบอินกับหมาแม่เพราะเราเลี้ยงเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ฉันไม่เคยเลี้ยงหมาตอนแรกฉัน
เธอถามฉันได้เลยว่าแบบ
แล้วฉันไม่อินเธอคิดเอาคือไม่ใช่ไม่อินหรอกคือฉันเล่นฉันบอกเลยว่าฉันเป็นคนที่เล่นได้
อ่ะตอนนี้ เออแต่จะให้เลี้ยงแบบกิจจลักษณะไม่เค้ยด้วยถูกไหม
เจอหมาไป ไม่ได ไม่ได้ไม่เคย
เลี้ยงได้ไงอ่ะ
ไม่เป็นไร
ต้องดูแลตัวเองก่อนบูบอก
ใช่ไงอุ๊ยเจ้ได้เห็นไหม
ไม่
ทุกคนรู้ถ้าใครเป็นเพื่อนสนิทบุมทุกคนรู้เจ้รู้เจ้อ่ะกูถามตรงๆกูตั้งแต่รู้จักกันมามึงเคยเห็นกูเช็คอินกับหมามึงเคยเห็นกูถ่ายรูปกับหมาไหม
ไม่เคย
กูไม่เคยถ่ายรูปกับหมา
ไม่ เคย
กูไม่เคยแบบว่ามี feel แบบ
คือล่าสุดนะเว้ยเจอนางแม่งจะบิวให้แบบพาไปบาร์โฮสอย่างเดียวเข้าใจปะ
เนี่ยอ่ะ
ซึ่งแบบ
อันนี้คือเจ้ที่แท้จริงที่เจ้บูมก็หนูก็บอกตรงว่าเจ้เมื่อไหร่จะพาฉันไปบาร์โฮสวะ
ซึ่งจริงๆอ่ะเราก็ไม่ใช่สายนั้นไงเราก็เลยแบบเฮ้ยไปวัดได้ไหมเออเราสะดวกพาไปวัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ขนลุกมากฟ้าผ่าเลยอะเมื่อกี้
อืม จริงเหรอ
เออ อะไรอย่างนั้นนะคะ
อืมเธอฉันเติมน้ำได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ได้พอทิ้งไว้นานมันเป็นไฟเบอร์แบบเข้มข้นไงเข้าใจปะใช่อันนี้คือเป็นปกติ
จริงเหรอเฮ้ยเธอ
อันนี้คือไฟเบอร์อันนี้ให้รู้ไว้เลยนอนนอนอธิบายตรงแบบว่าที่นี่
อันเนี้ยค่ะคือ
ให้รู้เอาไว้ก่อนเลยมานี่ให้เราดู
ความเข้มข้นเนอะถ้าใครกินไฟเบอร์มาจะรู้เลยว่าเวลาที่ชงอะค่ะถ้าไฟเบอร์น้อยอะ
ใช่จะรู้ เอาน้ำไป
มันก็จะมีความแบบความเหลวความใส
ใส ใช่ใส
แต่อันเนี้ยค่ะหนึ่งซองก็คือ20กรัม20 กรัมอะคือไฟเบอร์แบบล้วน
เออ ซึ่งเอาจริงๆคนกินดีท็อกอยู่แล้วอะเราจะถ้าได้มากินของพี่นะตัวนี้นะเฮดเทียนะคะจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันแตกต่างจริงๆเออมันจะไม่ได้แบบใสหวานนึกออกป่ะอันนั้น
อืม
ๆหมูทาต้องช่วยพี่ขายของแล้วแหละลูกเอ้ย
คือแบบน้ำตาลเยอะอะ เอออันนี้คือแบบ
อ่ะคือขายของอ่ะ
เออไหนๆก็อ่ะ
อ่ะไหนๆก็ขายหน่อยเถอะ
ไหนๆก็
เดี๋ยวแล้วขายแล้ว
อ่ะให้ขายอ่ะเจ๊อ่ะกูให้มึง3
ไหนๆก็
นาทีมึงขายของอ่ะ3 นาทีคือต้องเร็วๆนะเหมือนพวกที่จะไปขายคือตอนนี้นะคะจะบอกเลยนะคะว่าอีชงกินแล้ว
ขอน้ำแข็งเติมให้น้องบุมก้อนหนึ่งดิ
แต่
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
จริงๆแต่จริงๆบูม
ไม่ใช่เว้ยตั้งแต่เลี้ยงหมาเรียกน้องบูมแล้วก่อนหน้าเนี้ย
อีบูมตอนนี้เรียกเออน้องหมูกระทะน้องบ
อีบู อู
มอะไรอย่างนี้ค่ะ
อย่าแต่ตอนที่ไม่มีหมานี่อีบูมนะทุกคนทุกคนดูด้วย
อีบูม อีดะอย่างเงี้ย
และที่สำคัญ เจ้าของแบรนด์อยู่ไหนเธอเอาของเขามาพูดขายเปล่าเปล่าเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อดิฉันค่ะดิฉันขายดิฉันคือเจ้าของแบรนด์กับคนนี้นะคะ
ฮะ แสดงว่าเธอก็ต้องลองมาหลายแบบแล้วสิ
อ๋อแน่นอนสิกว่าจะ
จริงเหรอ
ตกผลึกมาเป็นตัวนี้
เอออันนี้ถือว่าเชื่อได้นะฉันบอกว่าทำไมอีเจ้ทำไมไม่ได้เจอกันสักพักใหญ่ๆเลยเจ้ทำไมมึงสวยกันขึ้นกันจังวะอันนี้บุ้งพูดแบบ
เออ ก็ไม่ได้บอกนางว่าทำอะไร
ไม่ ตอแหลตอแหลนิดนึงตอแหลนิดนึงแต่ก็แบบแต่ก็พูดความมีความจริงด้วย
ตอนแหลว่าฉันสวยขึ้น เออ ก็ได้ก็ได้ก็ได้ก็คืออันนี้นะคะเป็นดีท็อกนะคะก็คือทุกคนน่ะที่ทานดีท็อกหรือว่าอยากลดน้ำหนักอะไรเงี้ยก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าก็ต้องแบบอ่ะกินมานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าความพิเศษของตัวเนี้ยมันก็คือว่าเฮ้ยตัวเนี้ยคือแบบคือหนึ่งเลยคือว่ามันเป็นไฟเบอร์ที่มาจากธรรมชาติ
ยังไงเจ้ อืม
100%จริงๆไม่มีอันตรายแน่นอนคือกินไปเถอะแล้วความพิเศษของตัวนี้นะคะก็คือว่ากินได้ทุกเวลาที่สะดวกนับไปเลยนะคะหลังกินจะประมาณ
อ่ะฮะ
8-10 ชั่วโมง
เออ
ก็จะเข้าห้องน้ำแล้วทุกอย่างที่เรา รับประทานมามันก็จะออกหมดโล่ง
อันนี้
ว้าย
แน่
กูจับเวลาอยู่นะเจ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถึงไหนแล้ว
<laughs> ที่กูเงียบไม่ได้เลยนะกูจับเวลาอยู่นะเนี่ยเจ้กูจับเวลาอยู่นะ
ขอขายนิดเดียว เฮ้ยนั่นแหละก็คือจะออกหมดความรู้สึกที่หลังกินคือแบบทุกคนจะชอบจริงๆก็คืออยากให้ได้ลองทานมันโล่งแล้วก็จะทำให้สัดส่วนน้ำหนักตัวเราลดเว้ยอันนี้คือใครนะที่แบบว่าสมมตินะพรุ่งนี้เช้าจะมีงานเช้าต้องใส่ชุดรัดรูปแกกินเลยดีท็อกเลยนะคะคืนนั้นน่ะแล้วเดี๋ยวเช้ามารับรองพุงแกยุบแน่นอนส้วมแตกพุงยุบอันนี้ไม่โมเพราะทำแบบคือทำมาหลายแบบนึกออกว่าเขาเรียกอะไร
โล่งโล่ง ซวงแตกอ่ะบอกเลย
test มาหลายสูตรแล้ว
5 ปีละ5 ปีละ5 ปีละ
ปีนี้ 5 ปีแล้วค่ะที่เราตกผลึกกันมาอะไรอย่างนี้นะ
ใช่แล้วที่สำคัญนะบุมต้องบอกก่อนว่าบุมเนี่ยเป็นคนที่ เจ้ฉัน
เออ
เมื่อก่อนที่กว่าจะได้อีนี้มาฉันน่ะกินเหล้าผสมโซดาแล้วมันผสมโซดาฉันอืดท้องเว้ย
เออใช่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 
แล้วนอนไม่หลับ
เออ
คือประเด็นคือมันตีขึ้นจนทำให้ฉันอ้วกอ่ะแล้วเนี่ยแหละฉันคิดว่าอีตัวเนี้ยมันช่วยได้ใช่ไหม
วี ใช่
เพราะว่าคือแบบถ่ายเลยเพราะ
ยังไงก็ถ่าย
ว่าฉันถ่ายยากมาสักพักหนึ่งแล้วอะเพราะแบบกินไปเรื่อยไปเปื่อย
อืม อืม แล้วความรู้สึกหลังกินแกเป็นไง อร่อยไหม
อร่อย
เออรสอะไร
รส
สับปะรด
สับปะรด
ใช่มันจะออกแบบเปรี้ยวๆหวานๆคือมันกลมกล่อมมากแล้วก็เออบอกราคาหน่อย
เปรี้ยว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 
เดี๋ยวฉันจะอ่ะราคา
แล้วกัน พี่แนนพี่แนนบอก
ไม่ราคาเท่าไหร่อีดอกไม่ใช่ว่าแบบว่ามาขายของแพงนะ
อย่ากดดันฉันอย่ากดดันฉันฉันไม่ได้มาขายของเธออ่ะอันนี้
เราพูดก่อน
นะคะก็คือนี่ให้ดูหน้าตาเป็นแบบนี้เด้อก็คือ1กล่องนะคะจะมี10 ซองทานได้10 วัน10วันแล้วก็ราคานะคะอยู่ที่ 490 บาทคือแบบ
ไหนไหนลูก หนูไม่ออกจากบ้านสิคะ หนูไปไหน
ถูกมาก
โคตรถูกแม่เอาจริง
หนูไปไหนลูก
คือท้าให้ลองดีท็อกในเซเว่นกับกล่องนี้เอาจริงแล้วจะรู้ความแตกต่างนะคะแล้วก็ตอนนี้คือมีโปร3กล่อง3กล่องจะลดเหลือกล่องละ400ก็คือจะเป็น1,200แล้วก็จะแถมแก้วแบบนี้ให้1 ใบ
หนูไปนู่นไป เดี๋ยวก่อน 3 กล่อง
ใช
ใช่
1,200 อีดอก
่
ก็คือ
ถูก
บอกเลยว่าถ้าใครกินเราไม่ขี้
อีดอกถูก
เดี๋ยวอันนี้ชมใช่ไหม
นะคะ ให้มาตบบูมได้
โอ้โห
ใช่
เลย
ให้อมขี้มาบ้วนใส่หน้าอีบู
จริงเหรอ อีเจ้เห็นไหม กูบอกแล้วถ้าไม่สนิทจริงพูดไม่ได้อีห่าเอาคิดว่าเสร็จนะคะ คุยกับเจ้หน่อยคุยกับป้าเขาหน่อยล
โอ้ยพี่ค่ะพี่ค่ะพี่อ้อมพี่อ้อมสวยจังเลยอะไรอย่างงี้
ู ก ป้าอ้อมมาหา ป้าอ้อมเอาของมาให้หนูเยอะเลยค่ะหมูทะลูก
โอเคหนูที่กินได้หลายวันเลยจ้ะลูกจ๋า
หนูต้องคุยกับป้าเขานะลูกหนูต้องคุยกับป้าเขาดีๆนะคะหนูต้องกอดป้าเขานะลูก
ไหนไหนรักป้าได้ไหมรักกันได้ไหม
รักป้าได้ไหม
อุ้ยเชี่ยเป็นผู้หญิงเหมือนกันเนาะ
จริงเหรอ
ไม่รู้ทำไมอ่ะทำไมรักแต่ผู้ชายเหรอ อีนี่มันผู้ชายปลอมไปไม่รู้หรือไง ฮะ
จริงเหรอ
รักป้าไหมอุ้ย รักไหมรักหน่อยรักกันยังไงอะ
รักป้าไหมลูก
ไม่ต้องบอกว่ารักพี่ไหม อี
รักพี่ไหม รักพี่ไหมคะ
ไม่เธอต้องดูชานเธอต้องดูชานของเธอมันไม่นางไม่อันนั้นใช่ไหม
ไม่
เรียบร้อยอ่ะ
เออเขาเรียบร้อยมากเขาเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยจริงๆ
ยังเป็นหมาที่เรียบร้อยเหรอ ฉันอยากแบบฉันอยากให้
เรียบร้อยมากเรียบร้อยแบบ
ยังไงคะลูก
เฮ้ยเราจะบอกว่ามี FC จากเวียดนามด้วยอะแต่เราอ่านไม่ออกอะ
รักกันไหมคะ เจ๊ดู รักไหมคะลูกรักกันไหมเราอะ
ดูดูดูอ่ะรักก่อน
เนี่
เรา
เร็ว
ยดูสิ
รักกันไหม
โอ
เธอทำไมน่ารักอย่างนี้อะลูกเอ้ยเราจะไม่ให้หลงรักได้ไงเดี๋ยวคอยดูนะบูมเดี๋ยวแกเลี้ยงไปนะแกรับรองแกจะแบบตกเป็นทาสหมาแบบที่แท้ทรูม
้
เจทุกวันเนี้ยตอนแรกฉันนะยังยับยั้งใจเอาไว้เอ้ยเอาไว้ข้างล่างก็ได้
ากๆเออ เออ เออ
ทุกวันนี้มานอนกับฉันข้างบนนะ
ข้างบนเตียงใช่ปะ
ไม่ถึงกับหมายถึงว่าเตียงนางก็จะไม่ขึ้นแต่นางมีที่นอนของนางไง
อ๋อ
นางจะมีที่นอนของนาง
เดี๋ยวแม่เนี่ยซื้อมาให้ใหม่อีกอันนึงแล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
หนูเชิดอะไรขนาดนั้นนะลูก
เออทำไมต้องเชิดอะคะ
มีคนบอกว่าปล่อยหมูกระทะวิ่งเล่นเถอะจริงๆปล่อยนะแต่ว่าเขาอะอยู่กับบูมถูกไหม
โอ้ ชอบ มาอยู่จริง
นางมาวนเวียนใช้คำว่านางมาวนเวียน
เขาอยู่กับบูม
ๆคือจะบอกว่า สังเกตเลยนะหมูกระทะจะชอบแบบเดินเหมือนสมมติบูมอยู่ในบ้านเขาจะเดินหา
เดินหาเดินตาม
เหมือนเขาจะเดินหาเพราะว่าคือเราอะรู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะน้องอะมันเขาเป็นหมาจรใช่ปะเขาไม่เคยถูกรักแบบเนี้ยเออ
อืม
ใช่ใช
มันเลยพอ่คือแกยังไม่เข้าใจพฤติกรรมหมาเหมือนพี่
ฉันเออหนูยังไม่เข้าใจมาก
มองอย่างเงี้ยพี่จะพอเข้าใจน้องนึกออกไหมเพราะเราเลี้ยงมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะพยายามตามเราซึ่งอย่างที่บูมบอกว่าเออบ้านใช่ไหมคะบูมบอกว่าเออเนี่ยให้ดูว่าเออมันพังอะไรไปพังเพราะว่าน้องน้องน้องกัดใช่ไหมแต่ว่าก่อนเวลาที่บูมอยู่น้องจะไม่ทำลายข้าวของไม่ทำดังนั้นพอบูมแบบสมมติว่าติดงานหรือนู่นนี่นั่นออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยเขาก็จะเริ่มแบบมีอาการอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบข่วนนู่นนี่นั่นอะไรไปเรื่อยอันนี้เป็นปกติใช่อันนี้
อืม ใช่นางกัด ไม่ทำอะไรเลย เออกวนบ้านฉันเป็นรอยเป็นปกติใช่ไหม
เป็นปกติบ้านพี่ก็เป็นเหมือนกันเออบางตัวก็ไปเอาแบบว่าเอาเสื้อผ้าเรามากัดเอารองเท้าเป็นบ้านพี่ก็เขาคิดถึงเราถ้า
นี่หรอ
เขาคิดถึง
เราไปนานๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเออแต่บ้านพี่ก็เลี้ยงไฟนี่บ้านนี้ก็เลี้ยงไฟคือถามมันสิว่าโซฟาพัง
ไม่ จริงเหรอไซบีเรียนใช่ไหม
ใช่ เรา
ใช่
แล้วประเด็นคือบ้านเพื่อนหนูก็เลี้ยงไซบีเรียนแล้วหนูเป็นคนที่
โซฟาก็พัง
มันเล่นแรง
มันเล่นแรงมาก
แล้วพอมันเล่นแรงอ่ะเจ๊เข้าใจ feel ไหมคือฉันก็เลยบอกว่าฉันตั้งปฏิญาณตนไว้เลยว่า
จะไม่เลี้ยงใช่ปะ
ฉันน่ะอยากจะฉันน่ะจะไม่เลี้ยงหมาเพราะฉันนั้นเหนื่อย
อ๋อ เออเออ
ฉันกลัวแบบฉันไม่มีเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่แหละก็นางกระโดดจูบฉันไงฉันก็เลยโอเคอะมาอยู่กับฉัน
อ่าอ่าอ่า มันอดมันทนไม่ไหวหรอกแกใช่ป่ะนาทีนั้นน่ะไม่ตอนนาทีที่บูมเอาไปคืนแล้วน้องแบบรักเราอ่ะแบบเหมือน
จริงเหรอ อ๋อใช่
มันมาคู่กันแล้วอ่ะ
แล้วประเด็นคือฉันแบบวันนั้นไว้ยเธอฉันแบบตอนนี้ฉันเห็นหมาข้างถนนแล้วฉันรู้สึกแบบฉันใจบาง
กินไหมลูก น้องกินไหม อยาก เออ
ฉันสงสารอะ
เนี่ยเริ่มละเริ่มละเริ่มละใกล้ละ หมูทาค่ะ
ไม่ได้นะฉันจะแบบเอาเพิ่มไม่ได้นะ
เอาไหมเอาไหมลูกมองก่อนเอาไหม
เอาไหมลูก
เอาไปซ่อนเหมือนเดิมไหมเอาไปซ่อนกี่อันแล้วเนี่ย
เออนางเหมือนเอาขนมไปซ่อนอะ
ใช่เอาไปซ่อนไม่ยอมกิน
เออเอาไปซ่อน แล้วก็คือให้อย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยกิน
เหมือนเขากินแค่พออิ่มอะ
ใช่แล้ว
แล้วเดี๋ยวมื้อหน้าไม่ได้กินไง
เออใช่คือเขาเรียกว่าอะไรสัญชาตญาณหมาบ้านเนาะกับหมาจรหรือหมาวัดต่างๆอะไรเงี้ยค่ะก็จะไม่เหมือนกันเออ
อืม ไม่เหมือนกัน จริงๆหมาวัดได้กินทุกมื้อนะ
เออ
จริงๆหมาวัดได้กินทุกมื้อนะ
แต่เขาก็จะไม่ได้กินอะไรดีๆไง
หมูกระทะ
อืม
เออ
ตอนนี้พ่อเมายัง
พ่อยังไม่เมาค่ะ
นี่
ไม่ซื้ออะไรมาวะ
ไม่แล้วเมื่อกี้คือพี่เห็น
เจ๊ มาพูดไม่ได้หนูสั่งไปกินแล้วใช่ไหมคะลูก
อยู่ไหนวะ
โอ้โหเมื่อกี้
หนูจะไปวิ่งเหรอ
ไอ้ถุงเหล้าไปไหนแล้วอะ
เมื่อกี้เว้ย
ไม่มีเจ๊
ไม่เมื่อกี้นี้คือนอกจากหิ้วถุงหมูกระทะมาใช่ปะ
หนูทำไมไม่ออกดีๆคะคะหนูมีทางออกดี
เสียงแม่งแบบมากองแกงกองแกงคือแบบนึกว่าเสียงอะไร
ให้ดูว่าเขาเฝ้าบูมอะ
เขาเฝ้าแล้วเขาก็มองแกเข็นรถไปได้ไหมเอ๊ะเห็นอันนั้นอะ
ไม่ต้องเข็นสิแม่
ไม่ถือไปเลยเอาได้เหรอเออว่ะ ดูเขาเฝ้าเห็นไหมจะหาว่าโม้
อืม หนูอะ ยังไงคะ ยังไงคะ หนูกระดิกหางเลยเหรอลูกหนูเฝ้าอยู่ข้างในอ่ะ อ๋อข้างในเปิดแอร์ค่ะ ข้าง ยังไงคะ ยังไงคะ รักไหมคะ รักต้องทำยังไง รักต้องทำยังไง รักต้องทำยังไงคะ รักต้องทำยังไง อืมรักขนาดนั้นเลย รักขนาดนั้นเลย อืมรักขนาดนั้นเลย